โอ้ย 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 เชี่ยเอ้ย go big or go home เนี่ยแหละมึง go big or go home กล่องนี้ตึงที่สุดแล้วบอกเลยว่าหากันให้ฟักนะครับแต่ละใบในนี้ตึงๆทั้งนั้นนะครับไม่คิดว่าจะมีวันนี้เพราะว่ามาช้าเกินไปเยอะผมมาช้าเกินไปเยอะนะครับโดนราคาแบบฟันมาพูดกันตรงๆแต่ฟันไม่เยอะนะครับฟันไม่เยอะครับแต่โดนฟันมาเหมือนกันเพราะมาช้าแต่อยากได้มาเปิด1กล่องเพื่อเป็นสิริมงคลน่ะขอ1กล่องขอจุ่ม1ทีแล้วเราก็จะโอเคเราได้จุ่มกล่องนี้แหละเราจะไม่ยุ่งกับมันอีกนะครับแต่มาช้ามันก็ต้องโดนมันไปนะครับค่าเจ็บตัว Community Collection CC01 การทั้งหมด 91 แบบมี Secret Rare 3 ใบนะครับ Secret Rare 3 ใบบอกเลยว่าในกล่องเนี้ยใบละหลายพันก็มีใบละ 4-5 พันก็มีนารายโอเบลิกมันจะมีนารายสีฟ้าใบนั้น 5,000 ก็คือในนี้จะลุ้น3ใบแล้วก็ทุกใบจะเป็น super rare ใช่ไหมฮะมากรีดซีลแล้วแงะออกมา โหมีไม่กี่ซองตัดดีๆนะพี่โอ้โหคือกูยอมตัดนิ้วกูดีกว่าถ้าเกิดว่ากูตัดโดนการ์ดเนี่ยเชี่ยจริงดิ กี่ซองเนี่ย10ซองเหรอเชี่ยกูต้องเก็บกล่องไว้ด้วยวะผมว่าเราต้องเก็บกล่องไว้ด้วยวะ เฮียเก็บกล่องไว้เก็บกล่องไว้นะครับโอ้โห10ซองเท่านั้นนะครับอารมณ์เหมือนไอ้นั่นอะยูกิมันก็จะมีแนวเนี้ยแหละที่แบบว่าเป็นเหมือน10ซองแล้วเป็นเหมือนแบบท้ายปีจะมี1กล่องแล้วก็แบบ รวมๆมาเลยทุกใบจะเป็น super rare อะไรเงี้ยแล้วก็มี ultra rare secret rare ก็ว่าไปเหมือนยูกินะครับ แน่นอนเราจะเก็บกล่องไว้ด้วยนะครับ โอ้ย <laughs> พยายามจับการ์ดไว้นะครับ คือกูยอมตัดนิ้วตัวเองให้ขาดดีกว่าตัดโดนการ์ดนะครับ โอเค เสียวอะ ฉับ โอเค มาโอ้โหใบแรกนี่ครับ มันก็จะเป็นโอ้โหนี่ครั้งแรกเลยเนี่ยไปช้าๆนะครับทุกใบ จะเป็น super rare ครับ ว้าว จอมังกาดนะครับ จอมังกาด จอมเวทดำจอมเวทดำ จอมเวทดำ ไอ้นี่มันนับเป็น secret rare ไหม ไอ้นี่มันนับเป็น secret rare ไหมรัฐทุย ชิบหายแล้ว ถ้ามันนับนี่ชิบหายแล้วนะ มัน3ใบนะครับ มันมีแค่3ใบนะครับ ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยรัฐทุย อะไรเนี่ยรัฐทุยเชียแล้วไอ้ เชียแล้วเชียแล้วรัฐทุย รัฐทุย ปลอบใจกูด่วนปลอบใจกูด่วนออกมาแล้วหนึ่งเหรอมีแค่สามใบอย่างเงี้ยเหรอ จริงดิไม่เอานะ ยี่กูอยากย้อนเวลาจังเลย ไม่เอานะไอ้หนุ่มรอดอ เฮ้ยสวย350ครับ นารายณ์เทพผู้พิทักษ์ครับ สวยครับโอเคครับ300-400ครับสวยครับ300-400โอเค รู้สึกเหมือนโดนแย่งเมีย ผมใช้ด้วยไงนารายณ์เทพผู้พิทักษ์ผมยังไม่ได้ไปซื้อ คือมันเป็นเหมือนสามัญเหมือนกันสองใส่ได้สองใบอะไรอย่างงี้ ประตูนรกนะครับโอ้ เป็น ultra rare ประตูนรก โอเค เสริมเทพ ไอ้เหี้ยเอ้ยคืออันนี้มันใช้ได้หลายใช้หลายๆ deck ครับ มันเป็นตัวทีเด็ดของน้องอลิสอะใบเนี้ยนะครับ <laughs> ตัวนี้คือตัวทีเด็ดเลยใส่ได้2ใบแล้วตอนนี้โดน nerf นะฮะ เก่งเกินไงโดน nerf โดน nerf ส่วนรัฐทุยอย่าไปพูดถึงมันใบแรกมาเป็นรัฐทุยหน้ากูซีดเลย ใส่ได้เยอะที่พี่ใส่ได้ผมใส่ได้เหมือนกันนะฮะพระอินเทพขยัน นี่เด็กเทพก็ใช้ได้ครับ ปื๊ดเป็ดกังฟู ซ่อมบำรุงประจำปี อินซีแมนตัวเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูเปิดแพ้เฮียอะไรเนี่ยกูไม่ต้องการตัวหน้าตาปัญญาอ่อนตลกตลกนะเว้ยไม่ตลกกับมึงนะฮะ นำ modification magic จากใน deck ของเราหนึ่งใบมาสวมให้กับอวตารใบนี้กูไม่ตลกกับมึงนะเว้ยไม่ตลกคนเดียวนะเว้ยอินซีแมนอินซีมึงดีกูไม่เอาไอ้เหี้ยกูเอาตัวตึงกูเอาเทพโอ้โห ตัดดีๆแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ออกมาแบบ secret rare ปะ หุย คนอีสานยุคครีเทเชียสนี่ครับ <laughs> ใบนี้แม่งกวนตีนดีนะครับใบนี้หาจัดนะครับนี่เห็นปะแล้วมึงเอาไปทำเป็นภาษาอังกฤษให้ฝรั่ง มันจะงงเหรอ คือแบบ West Eastern Man on Cretaceous อะไรเงี้ยเหรอครับคือแบบมันจะไม่ฮาตรงไหนอะนะครับ มันฮาเหรอครับชูรักรัตทุย ลุงบุญโชคนะฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยขาวๆว่ะ โอ้ my อัพ แมน กูโดนหนูตูด หนูตูดกูโดนหนูตูดหนู สองตัว วัดรัฐทุยพ่อพันธุ์โอ้ my god กูได้รัฐทุยสองใบ ชิปอายแล้ว เฮียแล้วกูได้รัฐทุยธรรมดาแล้วกูได้รัฐทุยพ่อพันธุ์ไอสัตว์อย่าบอกนะว่าอีกหนึ่งใบรัฐทุยแม่พันธุ์กูไม่น่าหาเรื่องเลย <laughs> ให้มันรู้ ขอใบสุดท้ายแล้วใบสุดท้ายเฮียยังเหลือที่แค่แล้วใบสุดท้ายให้มันรู้ไงเห็นไหมมึงอยากไงแบบว่าโอ้ขอกล่องนึงกล่องนึงก็ได้ขอกล่องนึงพอนี่ไงกล่องนึงไอ้เฮียกล่องนึงก็เจ็บได้โอ้ my god เฮ้ยกดล้านใช้ครับกดล้านใช้ในเด็กวาคิลี่เมื่อทั้งสองฝ่ายควบคุมอวตารอวตารโซนแสดงการ์ดใบล่างสุดของ deck แต่ละฝ่ายให้นำ cost อวตารมาเทียบกันถ้าไม่ใช่การ์ดอวตารถือว่า cost เป็นศูนย์ เยอะกว่าได้เลือกปฏิบัติสุ่มอวตารหนึ่งใบฝ่ายตรงข้ามลงนรก นำอวตารหนึ่งใบบนสนามกลับเข้า deck เจ้าของ เฟรนชี่มันอยู่อย่างนี้ด้วยวะ เจนนี่ <laughs> เจนนี่ไอ้เหี้ย เจนนี่ สัตว์ โอเคนาย รัฐาทุยพ่อพันธุ์เทพกล่องหนึ่งเทพไหนไหนเทพ ไหนเทพครับไอ้เหี้ยกูดีมีแต่หนูไอ้เหี้ยหนูงั้นไหนเทพเทพอยู่ไหนมีแต่หนูนี่กูอยากได้ยมบาลก็ได้กล่องหนูเทพโอ้ หนูเทพ โอ้ ตุ๊กตางูพันคอ เลื้อยมาอยู่ที่เอว HR ผู้รู้ความจริงเฮ้ยมีอูดเอิร์ธอยู่ในนี้มั้ยเนี่ยไม่น่ามีมั้ย เฮ้ย อุ้ยน้ำซุปชาบู200เอาไปขาย เอาไปขายเพื่อให้เจ็บน้อยหน่อย200ไอ้เหี้ยกูมีแล้วเอาไปขายอุ้ย โอ้โห เหี้ยต่อจากหนูก็เป็นแมลงแมงปอเลื่อยยนต์ ไอ้เหี้ย มีแต่ศัตรูพืชทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ย มีแต่สัตว์อับจังโอ้โห คือถ้าเกิดว่ามันเป็นแมงปอแจ็คหน่อยยังได้ใช้ไอ้เหี้ยแมงปอเลื่อยยนต์ใช้เหรอวะ ครั้งเดียวจบไอ้เหี้ยจบเลยอะยักษ์หินแผ่นดินใหญ่ ใบนี้อาจจะได้ใช้นะฮะ หมวดเงียบทหารรับจ้างเฮ้ยใบนี้ก็อาจจะได้ใช้นะ นายนิรบาลแว่นเฮ้ยไอ้นายนิรบาลแว่นได้ใช้เอ้ยผมอยากได้พญายมวิทย์ช็อตกันน่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อประหยัดไป500ก็ยังดี ไอ้แว่นนี้ได้ใช้ครับไอ้แว่นได้ใช้ หมวดเงียบได้ใช้ครับเป็นมึงหลุดมาเป็นพญายมวิทย์ช็อตกันให้กูหน่อยก็ได้นะเอ้ยพ่อมึงดีดีแม่งไม่มีแมงสาบมาให้กูด้วย ผู้กองอึ่งอ่าง อุ้ยไมโครพาซ่าสะพานพลาสติกผมยังไม่มีนะหาซื้ออยู่นะ ก็ถือว่าจะได้ไม่ต้องซื้อนะครับนนทบนิ้วเพชร พรของพระอิศวรแบบอัลตาแลใบนี้ก็200-300ป่ะ ใบนี้ก็หลักร้อยอยู่นะ ไม่รู้กี่ร้อยเหมือนกันการ์ดเก่งอยู่การ์ดดีอยู่แต่จำไม่ได้ว่ากี่ร้อยนะ500-600เหรออ๋อ500เหรอยังดีวะ500ก็ยังดีครับ ให้มันเจ็บน้อยเอาไปขายยังไงก็เอาไปขาย เอาไปขายถอนทุน นะครับ ประมูลแม่งแย่งกัน500ตลอดอ๋อก็ยังดี ผมไม่ใช้แน่อะใบนี้ นะครับ ตำรวจไซบอกจากคอป SD พาซ่าสายเหนือเก่า ไม้เกาหลังอุ้ยใช้นะใบนี้สามัญ จ่ามะนาวแท้งแรงเจอร์ไอ้เหี้ยใบนี้หาจาก SD ก็ได้เอามาทำไมเนี่ย ไม้เกาหลังก็50 บาทแล้วนะถึงแม้ว่าจะใช้นะครับ โอ้จริงเลย ไอ้เหี้ยเทพเทิบ ยักษ์เยอะนะครับ ยึกยักษ์กูได้หนูไอ้หนูสองตัวไอ้เหี้ยกูได้หนูสองตัวช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย โอ้โห รัฐทวีซองสุดท้ายแล้วครับ ถาดหลุม แมงปอเลื่อยยนต์นี่ไง จ่าแดงเดือดแทงแรงเชิดจบแล้ว โอเค จบแล้วนะครับ โอเค ถือว่าสนองความอยากกันไป เอาไม่น่าอยากแต่อยากไปแล้วทำไงได้ นะครับโอ้โหเหี้ยเด็กเหี้ยแม่งมันแพ็คที่เหี้ยจริงอันเนี้ย คือแบบใบนี้ยังดีหน่อยอุ้ยแต่มันเป็นแพ็คที่เหี้ยจริงมันเหมือนซื้อหวยอะไรไงแพ็คเนี้ย ใช่ไหม แพ็คนี้เหมือนซื้อหวยครับโอ้โหแล้วถ้าทุย ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่มีคำอื่นจะพูดผมไม่รู้จะพูดอะไรดีนะฮะ ผมไม่มีคำไหนจะพูดครับ ผมพูดไม่ออกนะครับ ไม่มีคำไหนจะพูดนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเอาว่าชักแม่งนะครับทำอะไรไม่ได้นี่คือยังไงก็ทำอะไรไม่ได้อะแค่นั้นเองอะไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะครับ นะ ต่ำๆก็คืนทุน1,000ก็คืนทุนไปแล้วกันนะครับ <laughs> หนึ่งกล่องครับจบกันไป คือมึงก็วิ่งแทรกเข้ามาเนี่ย โอ้ยเด็ก เฮ้ย yes เพลงประกอบคาวบอยมา ลุย ว้าว สวัสดีครับ FIFA Targrean ครับผมรู้หรือยังนะฮะว่าพี่ปุ้ยตอนนี้ stream ที่ไหน ใส่เสื้ออย่างนี้จะไปที่ไหนได้ก็ต้องเป็นซุปครับผมอย่าลืมมาติดตามกันได้ครับ